สวัสดีค่ะ หมิวนะคะ Product Manager บริษัท Bluekoff วันนี้หมิวจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องคั่วกาแฟยี่ห้อ Froco สัญชาติอินโดนีเซีย เจ้าของก็คือคุณคริสเตียนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความพิเศษของเครื่องคั่วยี่ห้อนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเครื่องคั่วกาแฟยี่ห้อ Froco รุ่น เอฟ อาร์ วัน เอ ขนาด หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ แล้ววันนี้หมิวจะขอพูดถึง เก้า เหตุผลดีๆ ว่าทำไมเราถึงเลือกใช้เครื่องคั่วกาแฟยี่ห้อ Froco ข้อแรกเลยนะคะ เครื่องคั่วกาแฟ Froco เอฟ อาร์ วัน เอ เป็นเครื่องคั่วประเภท Drum Roaster ทำจากวัสดุ Composite Cast Iron ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ๆเลยค่ะ มีผลทำให้การส่งผ่านความร้อนในขณะที่คั่วเมล็ดกาแฟเนี่ยเป็นไปอย่างนุ่มนวลและสม่ำเสมอ สร้างกลิ่นและก็รสชาติที่ดีให้กับเมล็ดกาแฟคั่วค่ะ ต่อมาข้อที่สอง Froco ให้ความร้อนในการคั่วด้วย burner แบบอินฟราเรด ซึ่งมีความเหมาะสมกับ drum ที่ทำจาก cast iron ทำให้การส่งผ่านความร้อนไปยังเมล็ดกาแฟเป็นไปอย่างทั่วถึง ได้แก่รูปแบบ Conduction และ Convection ซึ่งจะเกิด Outside In และรูปแบบ Radiation ซึ่งเป็น Inside Out ค่ะ ข้อที่สาม พี ไอ ดี Control Multi-Stage Multi-Step คือการควบคุม burner ด้วย พี ไอ ดี แบบ Multi-Step ได้แก่ Air Temperature และ Burner Temperature และความละเอียดของการทำงานก็คือบวกลบ หนึ่ง องศาเซลเซียส ทำให้ง่ายต่อการสร้างและควบคุมโปรไฟล์ในการคั่ว และยังสามารถคั่วซ้ำแล้วได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับโปรไฟล์เดิมที่ตั้งไว้ นอกจากนี้ยังสามารถปรับความเร็วในการหมุนของ drum ได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สี่ ผนังหุ้มเครื่องคั่ว Froco ออกแบบผนังหุ้มออกมาทั้งหมด สี่ ชั้นค่ะ จากด้านในสู่ด้านนอก ชั้นที่หนึ่ง สแตนเลส ชั้นที่สอง เซรามิกทนไฟ ชั้นที่สาม สแตนเลส และชั้นที่สี่ cover ด้านนอกที่ทำจากทองแดง ด้านในที่เป็นสแตนเลสก็เพราะว่าถ่ายเทความร้อนได้ยาก และมีการสะท้อนกลับของความร้อน ทำให้รักษาอุณหภูมิภายใน drum ได้ดี ช่วยกักเก็บความร้อน นอกจากนี้ยังทำให้อุณหภูมิของห้องคั่วเนี่ยไม่ร้อนเลย เราสามารถเปิดแอร์คั่วได้สบายๆค่ะ ตั้งแต่ข้อ ห้า ถึงข้อ เก้า นี้จะเป็นข้อดีที่มีอยู่เฉพาะใน Froco อย่างเดียวนะคะ มาถึงข้อ ห้า ค่ะ ประตูด้านหลังของเครื่องหรือที่เราเรียกว่า back door จะเป็นตัวที่เปิดให้ลมภายนอกเข้ามาในเครื่องคั่วได้โดยตรง ซึ่งจะช่วยชะลออุณหภูมิในขณะที่คั่ว ในกรณีที่ความร้อนใน drum มากเกินไป ข้อที่ หก การปรับระดับตำแหน่งของ drum ซึ่งทาง Froco ออกแบบมาให้สามารถปรับตำแหน่งของ drum ได้ทั้งแกน X Y และ Z หรือซ้ายขวาหน้าหลังและบนล่างนั่นเอง ข้อดีนะคะหมิวจะขอยกตัวอย่าง หากมีหินติดอยู่ระหว่าง drum และฝาปิดด้านหน้าทำให้ drum เนี่ยหยุดหมุน ถ้าเป็นเครื่องคั่วอื่นโดยส่วนใหญ่อาจจะต้องรื้อออกมาทั้งหมด แต่สำหรับ Froco เราสามารถคลายน็อตแล้วก็ปรับความห่างจากภายนอกได้เลยค่ะ ข้อ เจ็ด เราสามารถหมุน drum จากด้านนอกของเครื่องได้บริเวณหน้า drum เพราะทาง Froco เขาจะมีเหล็กแท่งมาให้ด้วยค่ะ ข้อดีก็คือจะเป็น safety เช่น หากไฟฟ้าดับขณะที่เราคั่วกาแฟอยู่ ก็จะช่วยปล่อยเมล็ดกาแฟออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟไหม้ใน drum ได้ค่ะ ข้อ แปด cover ด้านนอกที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ เขาออกแบบมาให้คล้ายกับหนังจระเข้ซึ่งทำจากวัสดุทองแดง แต่ความพิเศษก็คือรอยนูนเหล่านี้ทำด้วยมือทั้งหมดเลย หรือหากลูกค้าสนใจแบบอื่นก็สามารถสั่งผลิตในรูปแบบที่ลูกค้าต้องการได้ด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ เก้า ค่ะ ซึ่งเป็นเหตุผลที่หมิวชอบมาก ๆ เลยก็คือ fast cooling คือการลดอุณหภูมิของเมล็ดกาแฟที่คั่วแล้ว เพื่อหยุดการ develop รสชาติของกาแฟ จากการทดลองนะคะ Froco จะใช้เวลาในการ cooling ประมาณ หนึ่ง นาทีเท่านั้นเองค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับ เก้า จุดเด่นที่พวกเราเลือกมานำเสนอในวันนี้ หากท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากเข้ามาดูสินค้าจริง ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่โชว์รูม Bluekoff สาขากรุงเทพ หรือทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย วันนี้หนูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ